มาอยู่กับตัวใหม่ที่โคตรเก่า กับชไนเดอร์นะครับผม เวสลีย์ชไนเดอร์ มาดูการอัพกันก่อนเลยนะ ผมจะทำการอัพเป็น 98968 นะครับ เน้น stat สมดุลนะ ที่จริงก็ไม่สมดุลเท่าไหร่หรอก เน้นยิงไกลนะ เน้น shooting นะ ปกติมัน shooting น้อยครับ อันนี้ดู stat โหเนี่ยเขียวอลาม แม่ง stat โคตรสวยนะตัวนี้ ball control ที่ 97 นะครับ dribbling อีก 92 แล้วก็ tight possession 101 เลยนะ ส่งบอลนี่ไม่ต้องห่วงแล้วชไนเดอร์ตึงๆอยู่แล้วนะครับ ที่ 96 แล้วก็ 90 นะครับ อย่างที่บอกไปนะ โฟกัสที่ลูกยิงนะครับ finishing 83 ด้วยกันเอง แล้วก็เมื่ออัพยิงเพิ่มขึ้นนะครับ ปั่นถึง 98 เลยนะ ปั่นโค้งๆเลยแหละ วิ่งนี่ไม่ใช่สไตล์ของเขานะครับ จะน้อยๆครับ 80 กับ 82 นะครับ แล้วก็บอกเน้นยิงต้องยิงแรงๆนะ อยู่ที่ 95ครับ เดี๋ยวก่อน 94 นะครับ บวก 1 จากโค้ชนะผมใส่โค้ชบวกยิงแรงนะ แล้วก็ balance อยู่ที่ 90 นะครับ ใช้ได้ 2 เท้านะถนัด 2 เท้านะ ตัวนี้ มาพร้อมกับ double touch sole control นะผม แต่ไม่มีอีกอันหนึ่งนะครับที่ทำให้กลายเป็น special double touch นะครับ มี long range curler knuckle shot พร้อมยิงไกลบอกแค่นี้ พร้อมยิงไกลเลยแหละ ไม่ได้ใส่ skill เพิ่มเติมเลยครับ ต่อไปก็เป็นตัวแจกใหม่นะครับ มาใส่ full มาดริดเหมือนกัน ที่เอนดริกนะครับผม เอนดริก เราจะทำการอัพในสไตล์ของผมเอง คือไม่เลี้ยงบอลทั้งนั้นแหละนะ เน้นวิ่งเร็ว เกมแข่งวิ่ง ต้องวิ่งเร็วๆ ยิงคมๆ แค่นั้นพอ ที่ 8 3 12 13 นะครับผม ประมาณนี้เลย และนี่ก็คือ stat ที่ได้ครับ นี่คือ stat ที่ได้นะ ดูที่ Player Detail ไปนี่เลยครับ ตัวนี้ stat ตันที่ 101 นะครับ แต่ผมอัพอย่างนี้ มันตันที่แค่ 100 นะ แต่ว่า stat สวยมากเลย มาดูเลย Attacking Awareness 90 นะครับ อย่างที่บอกนะ เอาเลี้ยงบอลออกเยอะอยู่ ได้นิดเดียว เลี้ยงไม่ตึง อย่าไปเลี้ยง เอาไปยิงดีกว่านะ Finishing 91 นะครับ ก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ แต่ก็ยังเอาอยู่นะ เออ ผมลืมบอกไปเลย ผมใส่เป็น boost Agility นะครับ เพิ่ม Speed Acceleration Balance แล้วก็ Stamina นะครับ ไม่เพิ่มพวก Finishing อะไรทั้งนั้นนะครับ เพิ่มความเร็ว เกมแข่งวิ่ง วิ่งอย่างเร็ว วิ่งอย่างแรง ปั่นไม่โค้งเท่าไหร่ครับที่ 80 นะ แต่ก็โค้งกว่าเอ็มบัปเป้นะ เอ็มบัปเป้ปั่นแค่ 75 นะ Speed ที่ 90 กับ Acceleration 94 นะบอกแล้วว่าแข่งวิ่งวิ่งเร็ว Kicking Power 96 นะครับผม อัพ auto นี่ Kicking Power จะประมาณ 90 นะ เพราะว่ามันจะให้ speed มานิดเดียวนะ Kicking มันจะให้ speed มา 85 นะถ้าอัพ auto นะ ผมเน้นวิ่งเร็วนะ อัพมา 90 เลย แล้วก็ balance อยู่ที่ 91 นะครับ บวก 1 จาก booster เมื่อกี้กลายเป็น 91 นะ balance จะได้ 90 นะ บวกจาก X บวกจากไอเนี้ย agility อีกหนึ่งนะกลายเป็น 91 นะ stamina ก็บวกจาก agility เหมือนกันนะกลายเป็น 90 ปกติมันจะได้แค่ 89 นะครับ แต่เมื่อผมใช้ boost นี้นะ ก็จะได้ stat สวยงามอย่างนี้กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ลืมบอกไปว่ามันเป็นยิงได้เท้าเดียวนะครับ คือเท้าข้างถนัดที่เท้าซ้ายของเขานะเอนดริกนะ เป็นสไตล์ deep lying forward นะครับผม ผมลืมบอกไปหรือเปล่าเนี่ยชไนเดอร์นะ ก็รู้ๆกันอยู่แล้วครับว่าน่าจะเป็น creative playmaker นะครับชไนเดอร์สไตล์ก็เป็นยิงไกลนะครับ เมื่อแนะนำตัวละครเสร็จแล้วก็เข้ามาในเกมกันเลยก่อนนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาแล้วเอนดริกเปิดบอลไป ตอนนี้เกิดการเรียนรู้แล้วเล่นกับบอทมา ส่งกำลังก่อน ขึ้นบนเลย ลงขึ้นลงล่างไปทิ้งเข้ากลาง กลับหลังมาก่อนนี่ เทคนิค โหดูเทคนิคเลยเทคนิคสุดโหดส่งเข้ากลางมาเอเบเป้โอ้โหเจอพลิกยิง เอเบเป้เอ้าไม่ได้เอ้านะครับเขาคอร์สมาแล้ว แต่ว่าเกือบได้นะจุดนี้ แต่ว่าโอ้โหไม่ได้เมสซี่ส่งลงล่างไป เมสซี่เดโรยซันเน่มาเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เปิดขึ้นบนไปตึงๆ โอ้โห เปิดด้วยเท้าซ้ายด้วยถ้าเท้าขวาจะโชว์เปิดเท้าซ้ายหนึ่งทีตัดบอลเลยเฮียโดนทัดเลยไม่ได้ <laughs> มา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 ขอสักลูกก่อนแล้วค่อยติดเล่นเดี๋ยวซาลิบาติดซาลิบาขึ้นบนไปติดเหมือนกัน ขึ้นบนไปนี้เป็นดิกเอาโล่งเลยโล่งๆเลยอย่างงี้เอมเป้เอาเขี่ยเลยโยกหลอกมา เปิดเข้ากลางมาตึงๆ โอ้โหเปิดใส่ก้อยเลยนะเมื่อกี้ เวลลี่ชไนเดอร์มองเคลียร์มาทำชิ่งไม่ใช่ชิ่งผิดตัวแต่จิ้มบอลเลย ไม่ได้โคแอชลี่ไม่ใช่มีโคคัมมือ หมุนหาช่อง หาไม่ได้ก็ไม่ต้องหาขึ้นบนไปมง ตอกส้น กลับไปที่เดิม เอ็มบัปเป้วิ่งแล้ว เอ็มบัปเป้โอ้โห บอลหมุนนี่ดิ เขาส่งกลับหลังไว้ก่อนนะนี้ค่อนข้างหวาดกลัวเกรงกลัวเชื่อดิ ยังไงเปิดโอ้เคลียร์ทิ้งเลยมงต่อจอนะนี้ลงล่างไป หันหลังให้เลย หันหลังให้อีกทีนึง หันโอ้โหไม่ได้แล้วเราก็ดันทุลังเลยเมื่อกี้เห็นว่ามันไปไม่ได้ก็ยังจะไปอยู่กับโกครับตอนนี้ ไปที่ คุณเด้ไป คนนี้ เสียงสั่นตอนนี้ค่อนข้างหนาวเย็นอากาศหนาวเย็น นั่งหายใจเป็นไออยู่เนี่ย แม่ง freezing temperature โอ้ยเกือบโดน ขอจบครึ่งแรกนี่ขอสักลูกก่อนได้เปล่าเฮ้ย แม่งเสียงสั่นแล้วเนี่ยเฮ้ย อากาศค่อนข้างหนาวเย็นอากาศที่หนาวเย็นของภาคเหนือนะงงภาคเหนือ ที่ผมไม่อยู่ภาคเหนือนะ ดูภาษาพูดผมดิ ผมอยู่ภาคไทย <laughs> โอ้ยโดนเตะลงไปแล้วภาคไทยกูโอ้ยไอ้ปะเป้วิ่งปะเป้วิ่งแทงให้ปะเป้เลย แต่ชไนเดอร์ยังเอาอยู่นี่ ตอกเลยตอกส้นแต่ชไนเดอร์มาแล้วชไนเดอร์หลอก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 ไม่ได้เขาเคลียร์ทิ้งไว้ก่อน ใกล้ๆ ชัวร์ ไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ยหลุดมันหลุดยังก่อนโอ้โห พี่ทดเวลา0 นาที แม่งยังเร็วขึ้นมาปุ๊บขึ้นทดเวลามาหมดเลย นะครับ ครึ่งแรกเราครองบอลได้ดีแต่ยังยิงไม่ได้ รอครึ่งหลังรอครึ่งหลัง จะโชว์ประสิทธิภาพอย่างสูงสุดของชไนเดอร์ที่โชว์ ขึ้นบนมาเลยเข้ากลางมาคีเลียนส่งใกล้ๆมาก่อน ขึ้นบนไปที่เป็นไว้แต่โดนตัดบอลซะแล้ว ติด สวยงามขึ้นบนไปเป็นไว้ไอ้เหี้ยตอกไม่ถึงอีก เอากลับหลังไว้ก่อนแต่สั้นๆมาตรงนี้ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเล่นอะไรกันวะ แต่คุณเด้เอ้าคุณเด้หยุดวิ่งเรียบเกือบเรียบ แม่งหยุดวิ่งเฉยเลยเมื่อกี้อะไรวะ เล่นอะไรไม่รู้เรื่องพวกมึงอะ หยุดวิ่งทำไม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  มาแล้วตอนนี้ EU Organization ส่งบอลขึ้นไปเลย ยิงแม่งโอ้โห ดูเออร์ด้ากูแลลูกนี้น้อง แม่งอย่างตึงอ่ะ บอกเลยนะผ่านมาต้องหลายคลิปกูไม่ move on จากเขาสักทีแม่งเก่งเกินนะ มันจะ move on ได้ยังไงวะแม่งเก่งขนาดนี้เออร์ด้ากูแล โอ้โหโคตรเอาอะเออร์ด้ากูแลชไนเดอร์ต้องเอาบ้างแล้วนะครับตอนนี้ เออร์ด้าเอาขนาดนี้นะ ตัวนี้ก็ได้ตัวนูเกียนไม่ถึงแล้วเปลี่ยนตัวทันอยู่ โอ้ติด ติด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  เฮียไปส่งบอลให้เขาอีก บอกเลย blocking hit เวน ต้องทำลายเลือดกัน งงเลยน้อง จะทำแบบไงวรยุทธ์โบราณ ขึ้นบนไปก่อน หนาวเย็น ส่งไม่โดน ส่งไม่ถูก ส่งไม่ถูก แต่ว่าตักขึ้นไปมันนิ่มเป็นไว้หักมา double touch เข้ากลางไปก่อน ขึ้นบนไป ชิ่ง ชิ่งลงล่างทีนึง เบลลี่ชไนเดอร์ชไนเดอร์ตัดชไนเดอร์ยิงแม่งเลย ติดอาคันจี โอ้โห เกือบโชว์สวยงามแล้ว ล็อกหลอกมาอย่างสวย นะครับชไนเดอร์ ติดอาคันจีเฉย ชไนเดอร์ลูกนี้เปิดโค้งๆให้เพื่อน เสาใน โอ้โห โอ้โหชไนเดอร์อุตส่าห์เปิดอย่างสวย เอ็มบัปเป้โหม่งเสียไปเลยเชี่ยเอ้ย ไงชไนเดอร์เปิดบอลอย่างโหดอะ เอ็มบัปเป้แม่ง ทำเสียหมดไอ้เชี่ยเอ้ย ชิงขึ้นบนครับตอนนี้ ชิงไปเอ็มบัปเป้ไอ้เชี่ยมันชิงไกลเกินจะให้เอ็มบัปเป้ กดนิดเดียวชิงไกลเกิน ลงล่างไป โคฮัมเมอร์ติด ขึ้นบนไปครับ ติดเชียร์เอ้ย ติด <laughs> แม่งติดอย่างเดียวเลย ชิงมาตรงนี้ ชิงมาตรงนี้ ชิงมาตรงนี้ชไนเดอร์ต้องมาแล้ว ด้วยการโชว์ โอ้โหเฮียรีบวิ่งเกินลูกพี่ แต่ติด ส่งกลับหลังไว้ก่อน กลับหลังไว้ก่อน ตั้งบอล ตั้งบอลใหม่ ตั้งบอลใหม่ ชิวๆชิวๆ เกมนำอยู่ ปีกขวาครับ สาดมาปีกขวาที่กูแล เห็นตัวนั้นวิ่ง ไปแล้ว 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 พี่คนนั้นอยู่ไหน เอ้าเฮีย มัวแต่มองข้างใน มองไม่เห็นข้างนอก ชไนเดอร์ ชไนเดอร์มาแล้ว ชไนเดอร์ยิงด้วยซ้าย โอ้โหชนเสาเข้าไปเลยเวลลี่ชไนเดอร์ โคตรคมเฮีย ด้วยการที่เราอัพจบสกอร์เพิ่มขึ้นกลายเป็น 83 ด้วยกันเอง แล้วมันก็ยิงคมแบบนี้เลยนะ โคตรคมชไนเดอร์ เฮียใช้จะตัดบอล เอาตัดบอลไม่ได้ กับโกไว้ก่อนอย่างนี้ เคลียร์ทิ้ง basic ชไนเดอร์ทีดิชไนเดอร์เล่นหน่อยดิชไนเดอร์ เอาโดนตัดบอล ติด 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 ขึ้นบนไปก่อน ต่อส้น โอ้โห ไม่ถึง จบแล้วเนี่ย ไม่น่ามีต่อให้ต่อเวลาแล้ว โอ้ย ยิงลูกเดียวเองว่ะเฮ้ย แต่ก็ยิงลูกสวยงามนะครับเวสลีย์ชไนเดอร์ กูว่า คิดว่า man of the match เป็นใครครับ ผมว่าพี่คนนั้นเลยว่ะ แม่งเกอร์ด้ากูแลกูมาแล้ว โอ้โห ส่งบอลอย่างเยอะ ปกติส่งไม่เยอะนะ แต่พอมีชไนเดอร์แล้วส่งเยอะเลย ค่อนข้างเก่งอะโอ้แล้วเป็นเอนดิ้งครับ ยิงตวัดเข้าไปลูกแรกอย่างสวยงามไง แล้วก็เป็นเวสลีย์ชไนเดอร์ 7.5 ไง ก็นี่ไง ยิงชนเสาเข้าไปเลยด้วยเท้าซ้ายของเขา ถนัดสองเท้าเตะแรงถึง 95 เลยกันเองสุดโหด แม่งตัวแจกฟรีโหดขนาดนี้น้องเบลติยังเทียบไม่ได้นะ ไม่ต้องคิดเลยเบลติอ่ะเล่นเบนไว้ดีกว่าเยอะ ผมก็มีนะเบลติอ่ะแต่ เบนไว้ดีกว่านะถ้ามีเบนไว้ก็ใช้เบนไว้ไปดีแล้วนะ สำหรับคนสุ่มไม่ได้นะ เบนไว้นี่โหดกว่าเยอะจริงๆครับ บอกไว้เลยเบนไว้โหดกว่าเยอะมากๆสำหรับวันนี้ก็ต้องจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวชไนเดอร์ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันนะครับทุกคน